เนาะ เพิ่นซื้อที่ข้างๆ ประมาณ 400,000 ซึ่งก็นับว่าแพง แต่ว่าพระอาจารย์ก็ว่าวางเงินมัดจำไป 100,000 ก็เลยเขามาขอพรกับหลวงพ่อประทานพร แค่ข้ามคืนคืนเดียวมีคนโอนเงินปัจจัยมาเป็นล้านเลยจ้า สาธุ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเด้อจ้า ตามกำลังศรัทธา มาไหว้หลวงพ่อประทานพร เพิ่นสิได้ประทานพรให้เฮาเด้อจ้าเด้อ สมปรารถนา สาธุ สาธุ ไหว้พระ ไหว้พระก่อน นี่เป็นรอยพระพุทธบาทจ้า สาธุ สาธุ สวยงามมากเลยอ่ะ ทางเข้าเด้อจ้าเด้อ นี่ทางเข้า เฉพาะทางเข้าก็สวยงามมากอะ สวยสวยสวย มาเด้อ มาเด้อทุกคน เก๋เขาบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้า บ่ต้องถอดเกิบ มันฮ้อน ร่วมทำบุญ พ่อใหญ่อายอดแน่ สาธุ สาธุ ทำบุญอันซื้อสีทาปู่พญานาค เอา สาธุบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อสีทาปู่พญานาค จ้า สาธุ สาธุ เพิ่นสร้างมาดนหรือยังจ้านี่
สร้างเมษาปีแล้ว ปีหนึ่งแล้วลูก
บ่ เพิ่นเพิ่งเริ่มสร้างมั้ง เมษาปีที่แล้ว ปุ้ย เพิ่นคือสร้างได้ขนาดนี้ละแม่ สาธุจ้า
คนอยู่ครับ คนถือเลขถือเบอร์เขาก็มาถวาย
บ่ อ๋อ เพิ่นมา เพิ่นก็ถืกเลขถืกหยัง เพิ่นก็กลับมาทำบุญนำ อ๋อ
5,000 ผู้ละแสนผู้ละหมื่น
จ้า
แล้วแต่ผู้ใดสิมาสิหลาย
จ้า แล้วแต่อันบุญไผบุญมันแม่นบ่ จ้า
ว่าแต่ถึงว่าทุกคนนะ ผู้บ่ถือว่าก็มา
จ้า
ใครเพิ่นบ่มีเงินมาเพิ่นก็ไข่มาถวาย ไข่เป็น
บ่ เพิ่นบนไข่บ่แม่
บนไข่เหรอ
บางคนเขามากราบมาไหว้หลวงพ่อประทานพร เพิ่นก็สมหวังกลับไปจ้า ถืกหวยถืกลอตเตอรี่ เพิ่นก็กลับมาทำบุญนำ มาเด้อทุกคนมาไหว้หลวงพ่อประทานพร ให้มีโชคมีลาภ แล้วก็ปู่พญานาค มาเด้อจ้า มาเด้อ ของใหญ่ ของใหญ่ อู้ ของใหญ่พี่น้อง มาถึงแล้วเด้อ เกาะนาคเมืองบาดาล วัดไตรสามัคคี มาฮอดแล้วเด้อจ้า มาชมบรรยากาศนำกันเลยจ้า สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมากเลย วัดไตรสามัคคีอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเด้อจ้าพี่น้อง ตีได้ปะนี่
เอากดเลยเด้อ
ตีฆ้องเด้อจ้า ให้ขุนหาญชาแนลดังๆ นี่ เอาไหม พอแล้ว ตีด้วยกันนะ สาธุ สาธุ สาธุ